พี่ๆเหนื่อยไหมคะเซ็นเยอะอ่ะ
ช่วยไหม
เซ็นไม่เยอะนะเอาดีๆ
เอาจริงๆนี่เป็นยุคสมัยที่ทุกๆอย่างน้อยหมดแล้ว
ใช่
เราเคยผ่านในยุคที่อันนี้ก็
สองสามพันใบ
อันนี้คือสี่ร้อยนะที่ทุกคนเห็นคือสี่ร้อยเราผ่านมาในยุคที่
อืม
สามพันห้าร้อย บ้าง หนึ่งพันหกร้อย
พัน
บ้าง หนึ่งพันหนึ่ง
เออ
อืม
ผมจำได้ว่าสามพันห้าผมเซ็นเป็นตัว S กับตัว T
โหดมากใช่ใช่โหดมาก
เคยมี เอส ที ด้วยเหรอพี่สิงห์เคยย่อด้วยเหรอ
ผม
มีนี่ก็ เคพี
ผม ผมเป็นมนุษย์ที่ไม่เคยย่อลายเซ็นจนถึงกระทั่งอันนั้นน่ะต้องขอแบบขอผมขอย่อลายเซ็นเถอะขอร้อง
อืม อืม
สามพันห้าใบ
แล้วแล้วเซ็นครึ่งเดือนนะคือค่อยๆเซ็นอะรวดเดียวไม่ได้จริงอะรวดเดียวมันท้อไปอะคือวางโต๊ะไอ้โต๊ะห้องประชุมใหญ่ของชั้นสามสิบอะมันวางเต็มโต๊ะเลยอะเห็นยังไงก็ท้ออะ
เซ็นจนท้อเซ็นจนหลอนลายเซ็นตัวเองเลย
อืม แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่แบบว่าเราเซ็นโปสเตอร์ไปแล้วเสร็จปุ๊บอ่ะขวดน้ำเซ็นด้วยอ่ะอันนี้ตั๋วเซ็นด้วย
เออ
แล้วก็อันนี้เป็นแบบอ่ะ voice gift เป็น gift เป็นของฝากอ่ะเซ็นด้วย ก็คือทุกอย่างคือเราเซ็นกันมาหมดแล้ว
อืม
เซ็นอะไรไม่โกรธเท่าให้เซ็นตุ๊กตา
ตุ๊กตามีขนด้วย ทาง <laughs> รูปรูป บรรจง
อืม